ครับตอนนี้ก็นั่งเรือนะครับกลับไปที่ท่าเรือฝั่ง นะครับหมู่บ้านน้ำเค็มฝั่งโน้นนะครับนั่งจากท่าเรือปากเกาะฝั่งนี้ นะเพราะว่า ไปทอดกฐินสามัคคีที่สำนักสงฆ์นะครับนอกนา ก็ได้วนกลับมาแล้วนะครับนะจากแต่ท่าเรือปากเกาะฝั่งโน้น นะครับก็มาที่ท่าเรือปาก ทางหมู่บ้านน้ำเค็มฝั่งโน้นท่าเรือ นะครับไปทอดกฐินที่สำนักสงฆ์นอกนานะครับ ก็ ยอดกฐินนะครับร่วมด้วยช่วยกันในสามัคคีในการทอดกฐิน เพื่อสร้างนะครับในการเปลี่ยนหลังคา นะครับศาลาโรงธรรมหรือว่าศาลามาติกา นะครับก็ยอดเมื่อกี้ที่นับยอดกันนะครับคณะกรรมการได้นับก็ได้ เลขหกหลัก นะก็คือหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งแปดเก้า สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับก็ถือว่าเลขสวยงามมากนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่สิบหกแล้ว นะก็นำมาฝากนะครับเอาบุญมาฝากและนำโชคลาภมาให้อีกต่างหาก นะครับท่านใดที่อยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะหรือจะซื้อหวยลอตเตอรี่หกตัวหรือว่าสามตัวสองตัว ก็นำไปซื้อได้ครับนะเพราะว่าเบอร์ที่สวยที่สุด นะครับก็ยอดก็มันสวยหนึ่งแปดเก้าสี่หนึ่งหนึ่ง นะครับนะฉะนั้นก็ขอฝากไว้ครับนะบุญกุศลที่เราสร้างที่เราทำ พอวางหลังจากทอดกฐินวันนี้นะพรุ่งนี้ก็ที่ วัดของอาจารย์จบ สิบหกแล้วก็ฝั่งโน้นไปไปฝั่ง โน้นก็ หลายวัดเหมือนกันน่าจะเป็นคงคาด้วยนะครับนะสามสี่วัดติดติดกัน ช่วงเดือนหนึ่งนี่ทยอยเดือนหนึ่งทยอย นะครับทยอยร่วมกันทอดกฐิน นะครับก็อย่าลืมอย่าพลาดอย่าละโอกาสอันดีงามนะครับเมื่อเรา มีกำลังกายที่ดีกำลังวังชาที่ดีในการทอดกฐินก็อย่าลืมไปทอดกฐินกันตามวัดใกล้บ้านในวันนี้ก็สำเร็จ ผลบุญแล้วที่เราได้ร่วมกันทอดกฐินสามัคคีที่สำนักสงฆ์นอกนา พรุ่งนี้เราอาจจะมีโชคมีลาภนะครับถ้าอยากจะรวยก็ต้องช่วยกันทำ นะครับนะต่อพรุ่งนี้ก็อย่าลืมนะครับนะหนึ่งแปดเก้าสี่หนึ่งหนึ่งสาธุสาธุสาธุ